สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่นี่ กี่โมงพี่เอ๋
อ่าอีกสิบนาทีห้าโมงเย็นครับ
ตั้งแต่เช้าไม่ได้หยุดเลย ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ไม่ได้หยุดเลยเนื่องจากพระอาจารย์ค่ะ ท่านก็ประสานงานที่จะเตรียมทำพระสัทธรรมนะคะ แผ่นป้ายปฏิจจสมุปปาโท แผ่นป้ายประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเตรียมการเตรียมงานต่างๆ แต่ขณะเดียวกันวันนี้ก็เตรียมเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาด้วย เห็นไกลๆก็จะเป็นน้องๆมาซักซ้อม แล้วก็เนี่ยค่ะ อาคารพ่อเป็นความภูมิใจนะคะ ของพวกเราชาวพุทธวจนะโดยพระอาจารย์ท่านก็เมตตามากๆกับพวกเรานำทำกันแต่กุศลนะคะ แต่วันนี้เอ่อพระอาจารย์ท่านก็เตรียมกันแต่เช้าแล้วค่ะ ว่าจะมีแผ่นป้ายเนาะแผ่นสแตนเลสที่พระอาจารย์ท่านเมตตาออเดอร์จากเอ่อสวีเดน ทีนี้เนี่ยมาถึงบ้านเราละ ก็จะมีการเตรียมการว่าเอามาวางไว้ที่นี่ก่อนที่จะนำไปที่โรงงานผลิตเพื่อสลักใช่ไหมก็จะต้องมีเตรียมตู้คอนเทนเนอร์เตรียมต่างๆนานา เดี๋ยวเราไปดูกัน พระอาจารย์น่าจะอธิบายได้ดีกว่าตา เดี๋ยวเราไปกราบพระอาจารย์กัน แล้วเราก็จะได้เห็นว่าท่านเตรียมการอะไรอย่างไรที่จะทำป้ายประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะ
เขาไปหาในร้าน
ท่านคุยกับไวยาวัจกรอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บ
อ้าวเป็นไง
อาจารย์คะพระอาจารย์
อือฮึ
เตรียมการยังไงบ้างอะคะเนี่ย
ก็ตอนนี้เอ่อเตรียมการที่จะรับแผ่นจารึกพระธรรมเนี่ยนะ ตอนนี้ก็คือมามาถึงท่าเรือเรียบร้อยแล้วก็ติดวันหยุดนะนิดนึงนะนักขัตฤกษ์นี่แหละก็ถึงบอกว่าเออแผ่นเนี่ยมาช่วงในเอ่อวิสาขะสัปดาห์วิสาขะพอดีเลยนะเรือเข้าตีห้าวันที่สิบสามนะเราก็เลยต้องเตรียมการที่จะเอ่อมีที่ที่จะวางนะวางแผ่นเนี่ยไว้ก่อนเพราะว่าไฟล์งานของเรายังไม่เสร็จ
รายงานที่พระอาจารย์เมตตาพูดถึงนั่นก็คือ
อ่ะ
ตัวอักษรที่จะอยู่บนแผ่นสแตนเลส
ตัวอักษร อ่าตัวอักษรตัวอักษรที่จะอยู่บนแผ่นสเตนเลสเนี่ยนะทางคณะสงฆ์เราก็กำลังกำลังทำอยู่เอ่อต้องการให้แผ่นเนี่ยมันอยู่ในความดูแลของเรานะเพื่อความปลอดภัยเราก็เลยต้องเตรียมการที่จะเอ่อนำตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีผนังข้างด้านยาวกับฝาข้างบนมีแต่ผนังด้านข้างด้านกว้างเพื่อเอามาใช้วางเพราะคิดว่าเราคงต้องเก็บอยู่ที่ที่วัดเนี่ยนานพอสมควรเลยล่ะเอ่อทำแผ่น demo นะแกะสลักออกมาเรียบร้อยเช็คถูกต้องไม่มีข้อผิดอะไรนะเราก็จะค่อยนำแผ่น จริงตัวเนี้ยไปให้โรงกลึงเพื่อดำเนินการแกะสลักของจริงในแผ่นจริงอีกทีหนึ่งนะอ่า
แผ่นแผ่น demo ก็คือแผ่นที่นำมาทดลองสลัก
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ ใช่
ก่อนที่จะลงแผ่นจริง เพราะแผ่นจริงราคาสูงมากนะคะ
ใช่ ใช่แผ่นจริงราคาสูงมาก ตัวแผ่น demo นี่ก็เป็นสเปคเดียวกัน เราเราต้องใช้สเปคเดียวกัน เพราะว่าหัวหัวกลึงเนี่ยมันจะได้ เอ่อรู้ ระยะเวลาแล้วก็ความสามารถในการกลึงนะว่า แข็งอ่อนอะไรขนาดไหนนะอ่าก็เดี๋ยวถ้างั้นเราก็เตรียมเอาลงเลยเนาะ
ค่ะ
แดดกำลังร่มพอดีอ่าพร้อม
ครับผมเริ่มยกให้เลยนะครับ
อ่าไป โอเค ใส่ก็ได้มั้ง หรือ
เป็นการเริ่มต้น ที่ จะมาที่วัดนะคะ เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบเรื่อยๆถึง แบบที่เราจะ ให้เขาสลักในตัวแผ่นทดทดลองอ่ะนะคะ แต่ตอนนี้ กำลังรอ เดี๋ยวเขาก็มาค่ะ
อืม เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
<laughs>
<laughs> ระหว่างนั้นก็จะเริ่มการก่อสร้าง
อืม
ประตูนครแห่งความไม่ตายนะคะพระอาจารย์ค่ะ
อ่าฮะ จะอนุโมทนากับพวกเรานะทุกๆคนที่ได้กระทำจาคะมานะผ่านทางตัวแทนคณะศิษย์นะ แล้วก็ได้เข้ามาที่บัญชีวัดนาป่าพงนะช่องทางพุทธวจนเรียลนะ ก็ได้รับทราบนะทางตัวแทนคณะศิษย์ก็ได้ส่งมาให้อาจารย์ได้ทราบทุกๆครั้งนะ ก็ อยากจะอนุโมทนากับพวกเราที่ได้ร่วมนะ กันสร้างแผ่นที่เราจะจารึกพระธรรมนะ ซึ่งเป็นข้อธรรมที่ยิ่งใหญ่นะในสังสารวัฏที่พระศาสดาของเราเนี่ย ทรงตรัสรู้เรื่องนี้ด้วยพระองค์เองนะ ไม่มีใครบอกสอนพระองค์พระองค์ ค้นคว้าค้นพบเองแล้วก็ พยายามถ่ายทอดบอกสอนจำแนกแจกแจงเปิดเผยออกมานะสู่รุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งถึงพวกเราเนี่ยมา สองพัน กว่าปี เราก็เลยพยายามจะต่อยอดพระธรรมเนี่ยออกไปอีกนะหลายๆพันหรือหมื่นปีนะ ตราบเท่าที่กำลังความสามารถจะมีได้นะอืมเราก็จะช่วยกันไปเรื่อยๆนะก็อนุโมทนากับทุกคนนะแล้วก็ตัวแทนคณะศิษย์ด้วยนะก็ขออนุโมทนาด้วยนะ
ก็จะบอกความรู้สึกยังไงดีอะคะ ทั้งตื่นเต้น ปลื้ม แล้วก็ลุ้นว่า เอ่อ ของจะมาถึง แล้วก็ดูสิคะ มาถึงในเดือนวิสาขบูชานะคะ มันเป็นอะไรที่บอกความรู้สึกไม่ถูกอะค่ะ แต่ว่าตาก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงมีความรู้สึกเดียวกันเนาะ เพราะว่าเราร่วมสร้างป้ายประวัติศาสตร์เนี้ยครั้งแรกของโลก แล้วมันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ที่พระอาจารย์ท่านเมตตานำพวกเราทำเนี่ยค่ะ เพราะอยู่ๆเราคงไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้คนเดียวไม่มีทางเป็นไปได้ ต้องพวกเรารวมพลังนะคะ แล้วเราจะได้สำเร็จไปด้วยกัน ทิ้งไว้ให้ลูกหลานรุ่นต่อรุ่นอย่างที่พระอาจารย์ท่านเมตตาบอกเสมอ ร่วมกระทำจาคะกันได้นะคะ อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกพระธรรม ปฏิจจสมุปปาโท ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดนาป่าพง เลขบัญชี สามหนึ่งแปด สอง สี่หกหนึ่ง เจ็ดห้าหก